เราต้องหาดอกเบี้ยทั้งหมดก็คูณห้าปีเมื่อได้ดอกดอกเบี้ยทั้งหมดก็บวกกับเงินต้น เท่ากับดอกเบี้ยทั้งหมดบวกเงินต้น บวกแบบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หารหกสิบ บางคนบอกพิมพ์อะไรมาเยอะแยะ ไม่เข้าใจ ก็ปิดไปเลยก็ได้ฟึบ ดูแต่แถวบนไปกดเครื่องคิดเลขรัวๆก็ได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ แค่นั้นเองไอพิมพ์ไอสองแถวล่างสองแถวล่างก็คือคำอธิบาย จริงๆสูตรของมันก็คือ ตามด้านบนเลยแค่นั้นเอง
ดูสูตร
อันนี้ถ้าลูกค้าถามก็เราต้องบอกว่ากู้ที่ธนชาติใช่ไหมครับ
ตาราง
ถาม
ดอกเบี้ยตัวนี้
ดอกเบี้ยตัวนี้ก็กู้ธนชาติใช่แต่ถ้าเราจะส่งไฟแนนซ์ไหนก็ดูดอกเบี้ยตัวนั้นแค่นั้นเองส่วนรถบ้านรถของเราจะมีการทำตารางผ่อน
มาลองว่าทำไม
ในหน้าอัลบั้ม
ถ้ามันมีเศษเขาจะปรับ
จะมีรถทั้งหมดในเต็นท์ หล่อไหมครับ
ที่มา
หล่อไหม
รอ
มากค่ะ
โอ้ขอบคุณครับที่ชมผม
ล้นค่ะ
<laughs> นี่ตารางดอกเบี้ย ก็ต้องแนะนำนิดนึงในเรื่องของตารางดอกเบี้ยตารางดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเป็น เราจะใช้ ทำฟรีดาว เพราะว่าเราเน้นในเรื่องของเครดิตดีฟรีดาวอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวแดงเป็นโค้ดของที่เราใช้เฉพาะในการทำงานของเราดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าดีก็คือตรงนี้เราใส่เป็นดอกเบี้ยของธนชาตเข้าไป T ย่อมาจากธนชาติ T ย่อมาจากธนชาติบางทีเราจะใส่โค้ด เอส ซี บี เราก็ใช้แค่ S ธนชาติเราจะใช้โค้ด T ซี เอ็ม บี เราก็ใช้ C O r i c o ก็จะเป็นตัว O ที่เราใช้ กรุงศรีก็
โอเค
เค อาร์ เกียรตินาคิน เค เค อีออนก็ A ตัวเดียว เป็นโค้ดที่เราได้ใช้ เวลาในการจัดไฟแนนซ์ที่ไหนเพื่อความไวในการทำงานแต่ทั้งนี้เวลาคุยลูกค้าต้องคุยเขาว่าประมาณอยู่แล้วว่ายอดคำนวณนี้เป็นสามารถเพิ่มขึ้นลดลงได้ขึ้นอยู่สมบัติ การคำนวณนี้เป็นคำนวณณเวลาหนึ่งอัตราดอกเบี้ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงก็ชัดเจนอยู่แล้วก็อธิบายลูกค้าไป อย่าไปพูดคำว่าเป๊ะๆใส่ลูกค้าบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันเป็นสมมติว่าผมทำตารางดอกเบี้ยนี้ไว้ในช่วงเวลาหนึ่งอยู่ดีไฟแนนซ์ปรับดอกเบี้ยใหม่ผมก็ไม่ได้มาแก้ตรงนี้เพราะบางทีกระบวนงานมันก็มีอยู่ยกเว้นเราจะไป ทำโปรโมชั่นกับมันโดยการปรับลดราคาหรืออะไรเราก็จะมีการมาเช็คราคาตารางจัดไฟแนนซ์อีกทีหนึ่งก็จะมีการเกิดขึ้น ครับอันนี้ก็เป็นการสอนวิธีการเช็คราคากลางเบื้องต้นแล้วก็วิธีการคิดดอกเบี้ย แล้วก็วิธีการ คำนวณไฟแนนซ์ครับแบบ The Fast สำคัญเราก็ต้องเรียนรู้ศึกษาด้วยตนเองอย่าบอกว่าทำไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วในหน้าโน้ตเนี่ยชัดเจนหมดหน้าโน้ตของรถบ้านคุณภาพเราใช้ใส่ข้อมูลอันเป็นสาระเยอะมากก่อนที่จะเป็นเข้าเนื้อหาของ คุณโทนี่ที่จะมาแบ่งปันก็จะมาเป็น แนะนำในเรื่องของกลุ่มรถบ้านคร่าวๆกันครับกลุ่มรถบ้านหน้าโน้ตเป็นการติดอาวุธให้กับทีมงานด้านล่างสุดคือสำคัญที่สุด สโลแกนพวกนี้ใครทำเพจทำอะไรเอาไปปรับใช้ได้เลย ต่อมาวัตถุประสงค์ของกลุ่มแล้วก็กติกากลุ่มที่ถ่ายรูปกันไปก็อยู่ในนี้กันหมด การเช็คราคาค่าประกันเช็คที่ไหนก็จะมีกันตรงนี้ครับแล้วก็ในส่วนเครดิตบูโรเช็คที่ไหนได้บ้างก็จะอยู่ตรงนี้ วิธีการคำนวณยอดผ่อนเช่าซื้อคิดไฟแนนซ์คิดยังไง Red Book Blue Book มีอยู่ในนี้หมดกดลิงก์เข้าไปได้เลยถ้าไม่ได้ save แล้วก็ในเรื่องของเอกสารตรงนี้มีหมดอัตราดอกเบี้ยตรงนี้มีหมด เบอร์โทรผู้ที่อยู่เต็นท์และพิกัด จี พี เอส ก่อนเวลาทำงานอยู่ในนี้หมดตำแหน่งหน้าที่ประสานงานกับใครเบอร์โทรใครติดต่อใครจะมีผังงานโฮมออฟฟิศฟรีแลนซ์เดี๋ยวจะปฏิรูปใหม่หนึ่งมกราเรียกว่างดงามแน่นอนก็ขอให้เราได้จัดเวลาเตรียมจับจองได้เลยครับ เปิดบูธเงื่อนไข conference เรามีการทำ conference เวลา แปดนาฬิกาตรงถึงแปดโมงครึ่งทุกวันในนี้เดี๋ยวเป็นเวลาเก่ายังไม่ได้แก้เดี๋ยวผมเข้าไปแก้ ครับดีนะมาตรวจพบเจอ ครับ conference เราจะมีการแปดโมงตรงก็เข้ามาฟังได้นะครับสำหรับทีมงานใหม่เดี๋ยวขอเช็คทีนึงครับใครเป็นทีมงานใหม่บ้างครับยกมือขึ้น โอเค conference รถบ้านเราจะทำเจ็ดวันเจ็ดคนบางคนก็มาสอนเกี่ยวกับธุรกิจรถยนต์มือสองความรู้เทคนิคดีๆบางคนก็มาให้แรงบันดาลใจในการทำงานฉะนั้นอันนี้มันคือธุรกิจเรียกว่าธุรกิจของเราอยากให้เราทุกคนครับได้จัดเวลาแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งก็เข้ามากดฟังเข้ามาฟังก็อย่าลืมกดปิดเสียงสัญลักษณ์รูปไมโครโฟนขีดคอมให้มันขึ้นมาขีดคอมเดี๋ยวเขาจะรู้หมดว่าเราครับกำลังทำอะไรอยู่ ครับเดี๋ยวเสียงทางฝั่งท่านจะเข้ามาบอกเราหมดว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่ก็ให้เราขีดคอมตรงนั้นซะแค่นั้นเอง